สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้ก็มาสวนอีกจ้ะนะจะมาเก็บพริกจ้ะเพื่อนๆที่เห็นใส่มือใส่ถุงมือข้างเดียวเพราะว่าจอยจะเก็บพริกนะเพื่อนๆนะจะเก็บพริกขี้หนู ตรงนี้จ้ะ นี่ด้านหลังจอยนี่เห็นไหมน่าจ้ะพริกขี้หนูตรงนี้จอยจะเก็บนะเพื่อนๆนะจะเก็บวันนี้ ก็เลยต้องใส่ถุงมือนิดนึงจ้ะเพราะว่ามันจะแสบมือเนาะ มาจ้ะมาลงมือเก็บกันเลยจ้า นี่จ้ะนะมาเก็บต้นนี้จ้ะ จอยใส่ถุงมือข้างเดียวเพื่อนๆ เก็บ พริกเสร็จจอยก็จะเก็บแตงกวาจ้ะแตงกวาก็เริ่มโตแล้วนะเพื่อนๆนะเริ่มโตแล้วโทษทีนะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย นี่พริกจ้ะ อันนี้จอยก็ซื้อต้นเข้ามาเลยจ้ะนะจาก Garden Center จ้ะมันเป็นพริก ปลูกใส่กระถางที่ห้อยๆอ่ะจ้ะ เก็บไปจ้ะเอาไว้ไปกินยามหน้าหนาวเผ็ดนะเพื่อนๆไอ้เผ็ดไอ้พริกพันธุ์นี้เผ็ดมากจ้ะจอยลองเอาไป เอาใส่แกงอ่อมละนะใส่กแกงอ่อม ใส่เป็นลูกโดดอะจ้ะเผ็ดเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่เผ็ดเผ็ดอยู่จ้ะ ลมแรงมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ต้องเก็บจ้ะเพราะว่ามันมีหนอนอะ พริกจอยอะตรงเนี้ยมันมีหนอนนะเพื่อนๆนะกัดกัดก้านจ้ะนะกัดก้านตรงเนี้ย แล้วทีนี้มันทำให้แบบว่าน้ำไปหล่อเลี้ยงไม่ได้อาหารไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงไม่ได้มันก็เหี่ยวนะเพื่อนๆเหมือนเหมือนไอเนี้ยเนี่ยพริกขี้หนูอะ พริกขี้หนูจินดา ดูสิมันโดนกัดเพื่อนๆอ้อมอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็เริ่มเหี่ยวจะเพราะว่าสารอาหารไปไม่เพียงพอที่เห็นเขียวๆนี่คือบ้าน greenhouse นะเพื่อนๆนะบ้านอุโมงค์จ้ะนะอุโมงค์พลาสติก หรือจะเรียกว่าบ้าน greenhouse นั่นแหละจ้ะ เก็บไปจ้ะ นี่จ้ะ ลมค่อนข้างแรงจ้ะเพื่อนๆนะ ไม่รอให้มันจอยไม่รอให้มันแดงนะเพื่อนนะ แบบอย่างนี้ก็กินได้จ้ะอย่างเงี้ย นี่จ้ะ ดูสิมันรอยโดนมันกัดเนี่ยจ้ะ หนอนจากผีเสื้อนะเพื่อนๆนะ มันชอบกินผักจ้ะ จอยไม่มียาฉีดนะเพื่อนๆนะ จอยไม่เคยใช้ยาฉีดจ้ะไอ้กับพริกอะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกต้นมะกรูดก็จะมียาฆ่าเพลี้ยจ้ะแต่ยาฆ่าหนอนไม่ค่อยมีหรอกจ้ะเพื่อนๆมันแอบดีเกิน นี่จ้ะ เก็บไปจ้ะ มะเขือก็โอ้ยเพื่อนๆเอ้ยดอกร่วงวันนี้ว่าจอยจะปิด greenhouse อยู่ ไม่ใช่บ้านอุโมงค์นะ greenhouse นี่ ดู ไม่เก็บไม่ได้เพื่อนๆดูสิเนี่ย ประมาณเนี้ย มุมข้างหลังนี่ก็มะเขือจ้ะ งามมาก งามงามเพื่อนใบมันอะงามดอกก็ติดเต็มจ้ะแต่ร่วงหมด <laughs> คุยคุยทับคุยทับก่อนเพื่อนๆว่าดอกงามมากเลย งามจริงๆดอกมันอะนะ ที่ไหนได้ไม่ได้กินสักลูกเพื่อน ไปกินแต่พริกนี่แหละ ไอตอนที่เราเป็นกรดไหลย้อนเนาะ มันเกี่ยวกับกินเผ็ดไม่ได้เนี่ยโหพริกดกเอาดกเอาเพื่อน <sighs> มาจ้ะ เก็บไอ้นี่จ้ะนะ มาเก็บแตงกวาจ้ะแกงแตงกวาก็นี่ หนึ่งลูกนะ ตรงนี้สองลูกจ้ะ เก็บเลยเพื่อน นี่ ก็ได้กินประมาณ เกือบสิบลูกแล้วจ้ะนะแตงกวาเนี่ยจอยได้กินเกือบสิบลูกแล้วเพื่อนๆ โทษทีเด้อตะโกนคุยหน่อย เสียงมันไม่ค่อยได้ยินจ้ะลมแรง นี่ แล้วก็อีกลูกนึงนี่จ้ะ อันนี้ยังยังไม่โตเต็มที่จ้ะนะไม่เก็บไปเก็บไปอย่างนี้ก่อน อ่ะ ไอก็ขึ้นมาตรงนี้สักหน่อย มันก็ไม่เชือกมันไม่พอเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาห้อย นี่จ้ะเดี๋ยวไปเก็บอยู่ในนั้นอีก อีกจ้ะนี่จะจะเก็บมะเขือเทศตรงนี้ด้วยจ้ะเพื่อนๆนะมะเขือเทศนี่คือแบบว่า มันเป็นเพี้ยจ้ะเพี้ยไฟลงนะเพื่อนๆนะเพี้ยไฟมันลงเนี่ยเพี้ยไฟลงตายเลยจ้ะเพื่อนๆนะเนี่ย รากเน่าตายเลยจ้ะเนี่ย ถอนทิ้งเลยนะอันนี้ตายแล้วจ้ะ ถอนทิ้ง อันนี้ก็เริ่มมีบางส่วนเพื่อนๆแต่จอยจะเก็บ ลูกที่ไอ้นี่ก่อนจ้ะ จอยจะเก็บลูกที่แบบ ใกล้จะสุกอะจ้ะ นะ เก็บแบบนี้จ้ะ ให้เขาไปสุกอยู่ในบ้าน อันไหนที่เป็นเพี้ยอย่างเงี้ยเด็ดทิ้งเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเพี้ยอย่าไปเสียดายมันจ้ะ เป็นหลายเจ้าจ้ะนะมะเขือเทศเน่าตายอย่างเงี้ยหลายเจ้ามาก เดี๋ยวเก็บตรงนี้จ้ะ ส่วนใหญ่เพี้ยไฟจะลงเยอะจ้ะนะอันนี้แตงกวาจ้ะ อันนี้ลูกโตแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยลูกโตละ นี่ อันนี้ลูกโตนะเก็บเลยจ้ะ นี่แตงร้าน อันนี้อีกลูกจ้ะ อันนี้แตงกวาธรรมดา จะมีแตงกวากับ แตงกวาธรรมดากับแตงกวาแตงร้านจ้ะจอยเอาใบเขาออกสักนิดเพื่อนๆมันเยอะเกินใบ นะ ส่วนใหญ่มันจะติดช่วงที่ว่าใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆเอ้ยผักทุกอย่างเนี่ย ไอ้อย่างไม่ได้เรื่องเลย ในนี้ก็จะเหลือประมาณหนึ่งลูกสองลูกจ้ะลูกโตแล้วนะ เก็บมะระจ้ะนี่ อันนี้มะระขี้นกนะเพื่อนๆนะลูกโตละ นี่จ้ะ มะระขี้นก ดูสิมีตรงไหนอีก เอาเกือบแทงลูกกระตาไม้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็มีมะระขี้นกจ้ะยังเล็กอยู่เลย มุมเนี้ยดู นี่จ้ะ พวกมาลงมะระจะได้สองลูกอันนี้ก็อีกลูกหนึ่งยังไม่โต มะระขี้นก นี่มีแต่มะระขี้นกจ้ะ ถ้ามันยังร้อนอีกสักเดือนนึงนี่จะโอเคมากเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ก็เริ่มโตจ้ะ นี่ อันนี้ก็ที่ถ่ายให้ดูวันนั้นนะอันนี้เริ่มโตแล้วจ้ะเนี่ย เริ่มโตละ แต่มันก็ไม่ได้ว่าจะสมบูรณ์อะไรแบบ มากมายนะเพื่อน ประมาณนี้แหละ นี่ คงมะเขือดอกร่วงหมดจ้ะ คาดหวังก็มันเราก็ปลูกไว้เผื่อมันจะได้กินให้โอกาสมัน เดี๋ยว ไอ้นี่จะใบบัวบกจ้ะ นี่ก็ มะเขือเทศมะเขือเทศ <laughs> มะเขือเปราะ มะเขือเทศอีกอะ ตายตายเพื่อนๆ พูดจาเพ้อเจ้อนับวันยิ่งเพ้อเจ้อฮะ เขาจะงงนะมะเขือเทศอะไรหลายคลิปอยู่เพื่อนๆจอยพูดอย่างเงี้ยฮะไปนั่งพูดอยู่ พูดอะไรแบบนี้นี่ นี่จ้ะ เนี่ยในนี้ก็ประมาณนี้ นี่ก็เหมือนกันจะมาคงมะเขือ คงไม่ได้กินหรอกจ้ะ มันพอมันออกดอกออกไอเนี่ยมันเหมือนจะติดลูกกันนะเพื่อนๆนะ สักพักมันก็ร่วงจ้ะ ร่วงทิ้งเยอะ ดูเพื่อนๆจะไม่ให้เก็บไปได้ยังไงเนี่ยมันมีหนอนอย่างเงี้ยมันกินอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงี้ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็เหมือนกันเนี่ย ถึงมันถึงว่ามันร่วงทิ้งร่วงทิ้งเพื่อนๆเอ้ยลูกเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยมันร่วงทิ้งจะมันโดนไอ้นี่กินเห็นไหมโดน หนอนหรือตัวทาสนี่แหละเพื่อนๆนะมันกินจ้ะ พริกมันก็กินจ้ะมันไม่เคยเว้นนี่ เห็นไหมเนี่ย ไม่เก็บไปมันก็เน่าอีก แต่หาตัวไม่เจอเพื่อนๆอยากเจอตัวมากจัดการมันเนี่ย นี่จ้ะ มันยังอ่อนอยู่เลยไงพริกมันยังไม่แก่ จะเก็บตอนแดงๆให้ดูก็คงจะแบบ ไม่คงไม่ได้เก็บตอนแดงๆอ่ะ ดูสถานการณ์แล้วอ่ะกัดกินเอากินเอาไม่ได้มาช่วยปลูกนี่กินกินเหลือเกิน คอยกินอย่างเดียวอ่ะ ลงทุนก็ไม่ได้ลงทุนบน เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดกดก ดกอยู่เด้นี่มีมีลูกหนึ่งแล้วแดงแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยเก็บก่อน นี่แดงละ นี่ก็เริ่มแดงแล้วจ้ะนี่ อันนี้พริกขี้หนูนะเพื่อนน่ะ ดก ดกแรงค่ะดกแรงดกมาก กิ่งนี่เอ็นเลยเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็ใช่จ้ะเนี่ย นี่ นะนี่ ลูกเมล็ดเนี่ย ถ้าถ้ามันแดงนี่จอยจะดีใจมากเลยเพราะว่าอะไรไหมจอยจะตากไว้ เอาไว้ทำพริกกงพริกแกงจ้ะเพื่อนๆดูผีเสื้อเต็มเลยเพื่อนบินเข้ามาวางไข่มันถึงมีหนอนน่ะ นี่เก็บเพิ่มอีกเนี่ยมองดูดีๆจ้ะ ได้เห็นมันอีก อันนี้ค่ะว่าจะไม่ได้กินก็ได้กินอยู่นะลูกนึงเนี่ยไม่รู้มันจะโตทันหรือเปล่าเพื่อนๆสองลูกเนี่ยหนึ่งลูกสองลูกมะเขือยาวจ้ะ นี่ สามลูกประมาณสามลูกจ้ะ หนึ่งลูก สองลูก สามลูกจ้ะนะที่เห็นนะ ให้ดูแต่พริกนี่แหละอวดแต่พริก มีปีนี้นะจ๊ะที่ปลูกพริกมันดกทุกปีก็ไม่ดกหรอกเพื่อนๆ ทุกปีก็ไม่ได้เรื่องหรอกจ้ะมีปีนี้แหละที่ดกนะ นี่ก็ไม่รู้จะติดไม่ติดนี่อาจจะร่วงจ้ะเขาอาจจะร่วง เอาแน่เอานอนไม่ได้ไงมันนึกอยากร่วงมันก็ร่วง นี่เก็บพริกอีกจ้ะ มันหลงหลงไม่เคยเห็น นี่ ลมแรงจ้ะเดี๋ยวจอยจะปิดตรงนี้ละ อ่ะมาย้ายมาดูฝั่งนี้มั่ง ก็ประมาณนี้ละจ้ะ อันนี้เก็บไปก็ยังเหลือเยอะอยู่นะเพื่อนๆนะ พริกหยวกจ้ะ พริกหยวกพริก ไอ้นี่ เรียกอะไรพริกชี้ฟ้าเหรอ เม็ดใหญ่อะจ้ะ อันนี้พริกหยวกจ้ะ อย่างเงี้ย ก็ยังพอมีอยู่จ้ะเนี่ย แต่รอให้มันโตอีกสักหน่อยก่อนจ้ะนะ เก็บไปกินทีเดียวก็ กินไม่หมดเพื่อนๆอ่า อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงจ้ะนะ พริกกะเหรี่ยงพุ่มเห็นไหม แต่ก็เด็ดใบไปเยอะนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเด็ดไม่เด็ดนะเด็ดใบออกไปเยอะเหมือนกัน เนี่ยเขาจะอยู่ใต้ๆเนี่ยจ้ะ ตรงเนี้ย นะมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ยจ้ะ จะรอให้แดง ก็ เราจะรอดูก่อนจ้ะมันเขาจะแดงไหมนะเพื่อนๆนะรอดูก่อน นี่อย่างเงี้ย เห็นไหม ใบมันจะเยอะจ้ะเด็ดไปเยอะใบไม่ใช่ว่าไม่เด็ดนะ แต่ว่ามันก็ ขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่ โหระพงโหระพาจ้ะ พงมะเขือ ก็ประมาณนี้จ้ะในนี้ นี่จ้ะ พวกมันก็เริ่มตายนะเพื่อนๆเนี่ยติดลูกก็เริ่มตายจ้ะเนี่ยเห็นไหม เริ่มเนี่ยกิ่งเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรปล่อยมัน อาจจะโดนลมพัดมากเกินไปเพื่อนๆแต่ตรงนี้ก็ติดลูกอยู่จ้ะเนี่ย นะติดลูกอยู่ ให้ดูอันที่มันติดนะในไม่ติดก็ไม่ต้องไปดูมันจ้ะ นี่ ต้นนี้ก็ประมาณสองลูกจ้ะ นี่ก็ ติดจ้ะจ้ะ อุ้ย จะล้มตะครุบอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่ อันนี้ก็ติดอยู่จ้ะ ติดนิดๆหน่อยๆนี่ก็ ติดอยู่ สามสี่ลูก นี่ก็เหมือนกันจ้ะ ส่วนใหญ่จะร่วง ส่วนส่วนใหญ่จะร่วงจ้ะนะ เนี่ย ที่งามเอางามเอาก็ไอ้นี่แหละจ้ะนี่ ใบชะพูเนี่ยจ้ะงามเอางามเอา ต้นแข็งแรงแล้วจ้ะ แต่ปีหน้าจอยก็จะ ย้ายใส่ในกระถางนี้จ้ะนะเพราะว่า ปีนี้ยังไม่ย้ายนะเพื่อนๆนะเพราะว่าตัวจอยต้องเอาเข้าบ้านจ้ะนะ ต้องเอากลับไปไว้ที่บ้านปุ๋ยที่จอยใช้นะเพื่อนๆนะเนี่ย ที่รดน้ำผักอะทุกปีอย่างเงี้ยนะเห็นไหมเนี่ย นะจอยใช้แบบอย่างนี้แล้วจ้ะ หาซื้อง่ายๆอย่างเงี้ย นะรดดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย นะ เขาว่ายังไงดีนี่อันนี้ปีนี้ที่เขาเพิ่งแนะนำจอยจ้ะพี่เขาเพิ่งแนะนำจอยก็มารดจ้ะ รดมะคงมะเขืออะไรเงี้ยอย่างเงี้ย ใส่ไปจ้ะนะ อาจจะนะนี่ก็ไอ้นี่จ้ะเนี่ยความร้อนของวันนี้นะเพื่อนๆนะใน greenhouse ใน greenhouse ความร้อนประมาณ ยี่สิบห้าองศาจ้ะใน greenhouse นะ เนี่ยความร้อนอะยี่สิบห้าองศาจ้ะ อันนี้กระเทียมจ้ะ ปลูกเล่นๆได้ห้าหัวจ้ะนะ ได้ห้าหัวก็ห้อยไว้อย่างนี้เลยจ้ะ ผักขยง มาละจ้ะกำลังเลื้อย กำลังจะติดลูกจ้ะนะ เสียงน้ำนะเพื่อนนะจอยรด โหระพาจ้ะเนี่ยจอยรดพวกโหระพงโหระพา มันเลยไหลออกเพื่อนๆนี่จ้ะก็ประมาณนี้จ้ะ มะคงมะกรูดจ้ะเพี้ยก็เยอะมะกรูด จ้ะในนี้ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีผักอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะนะ ก็ประมาณนี้ ปลูกปีละครั้งจ้ะได้กินก็ดีไม่ได้กินก็ ทดลองไปเรื่อยๆ โทษทีเด้อจอยคันหัว นี่แหละจ้ะสวนต่างแดนนะเพื่อนๆนะก็ปลูกได้แค่นี้แหละนะติดดอกแล้วก็ดอกร่วงได้กินลูกสองลูกก็ภูมิใจจ้ะนะดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เดือนหน้านี่ก็เริ่มร้อนแล้วจ้ะนะเริ่มร้อนแล้วเริ่มหนาวเพื่อนๆเอ้ยหัวสมองสมองไปกันใหญ่เริ่มร้อนเดือนหน้าก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆนะไม่รู้จะกลางเดือนหรือหรือจะสิ้นเดือนหรือไม่ก็เริ่มต้นปลายปลายเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้จ้ะนะ มันก็จะเริ่มอากาศลดลงน่ะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้ถ้ามันอยู่อีกประมาณสักสองสามเดือนพวกมะคงมะเขือก็จะได้กินเพื่อนๆได้กินอย่างเต็มที่อะนะทีนี้หน้าร้อนมันไม่ไม่ยาวนานเหมือนเมืองไทยไงนะก็เลยประมาณนี้เลยจ้ะนะสวนต่างแดนของจอยก็ประมาณนี้โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย